วันนี้ทีมงานไก่หมุนละมุนลิ้นเหมือนเดิมนะคะ จะมาอ่าถ่ายจะมาเยี่ยมนะคะ ลูกค้าไก่หมุนที่บ้านฝางนะคะ สังเกตดูสภาพแวดล้อมด้านข้างนะคะ จะเป็นป่าเป็นเขาเนาะแต่ว่ายอดขายหลังจากลงเครื่องแรกไปแล้วนะคะ วันนี้ลงเครื่องที่สองยอดขายหนึ่งร้อยตัวเลยนะคะ เราก็เลยจะมาอ่าสอบถามเนาะว่าทำยังไงในในในแบบป่าเขาแบบนี้ทำไมถึงได้ขายดีมากๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆทางที่จะเข้าไปเนาะว่าเป็นเป็นสภาพแวดล้อมแบบไหนเนาะ อ่า เนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้าไปที่ร้านนะคะ ชื่อร้านคุณต้อมเนาะเป็นร้านอ่า ลมโชยอ่า เป็นคุณต้อมเจ้าของร้านนะคะ ชื่อร้านว่าลมโชยนะคะ ถ้าใครที่ได้ผ่านไปผ่านมาอยากมาลองชิมไก่หมุนนะคะ ก็แวะมาที่บ้านฝางเนาะดูบรรยากาศทางเข้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากเนาะ แต่ยอดขายถล่มทลายทีเดียวนะคะหนึ่งร้อยตัวเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็ จะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่ นี่นะคะ ไก่หมุนละมุนลิ้น เรามาถึงกันแล้ว จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ยอดขายไม่เล็กเลยนะคะ มีสองเครื่องเลย สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่สวัสดีจ้า อ่า วันนี้นะคะเราก็มาหาคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรนะคะ
แม่ดอกไม้
คุณแม่ดอกไม้ร้านลมโชยนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็เป็นแฟรนไชส์สาขาหนึ่งของไก่หมุนละมุนลิ้นนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่ขายดีอีกสาขาหนึ่งจากยอดขายที่แรกๆนะคะ วันแรกที่มาที่ที่เอามาลงเนาะก็ประมาณอ่ายี่สิบสามสิบตัวไม่เกินนี้ แต่ตอนนี้ยอดขายคือขึ้นหลักร้อยเลยนะคะ แล้วจากลงเครื่องแรกวันแรกก็กลายมาเป็นเครื่องที่สองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสอบถามคุณแม่ดอกไม้ว่าทำไมถึงได้ลงเครื่องที่สองแม่ ยอดขายเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่ามันหมุนไม่ทัน
มันหมุนไม่ทันค่ะผู้ชม มันหมุนไม่ทันขายดีขนาดเมื่อแม่ ขายดีขนาดเนาะโอ้
จ้า
ย คือบ้านหลังนึงเอ่อเมื่อกี้เห็นลูกค้านะคะ ไม่ได้ให้น้องให้น้องถ่ายให้ดูเนาะ ไปซื้อมาซื้อตัวแรกแล้วกลับมาซื้ออีกใช่ไหมแม่ บ้านหลังหนึ่งประมาณกี่ตัว
เอาไปเอาไปสามตัว
เอาไปสามตัว สามตัวนะคะ ไม่พอกลับมาอีกใช่ไหมแม่ <laughs> ยอดขายต่อวันประมาณวันวันละกี่ตัวคะแม่
กี่ตัว วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เยอะหน่อย
ประมาณห้าสิบถึงหกสิบ
จ้าได้จ้ะ
เนาะโอ้ห้าสิบถึงหกสิบขายดีมาก แล้วลูกค้าบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างแม่
อร่อยกินแล้วก็อยากกินอีก
ค่ะ กินแล้วก็อยากกินอีก
กินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่เขาบอกว่า
กินที่ไหนไม่เหมือนที่นี่ ย่างน่ากินมากกลิ่นหอมลมโชยไปเลยนะคะ โชยไปเลยนะคะ โชยไปที่แต่ละบ้านแต่ละบ้านทุกบ้านต้องออกมากินไก่หมุนละมุนลิ้น แล้วแม่เป็นอย่างอ่ะถามภาษาอีสานกับภาษาภาคกลางสลับ
อ่ะ จ้ะจ้ะ
แม่ อ่า เพราะอีหยังคือเดต้าสินใจเอาไก่หมุนละมุนลิ้นคะ
แม่ไปกินอยู่เมืองพล
ไปกินอยู่เมืองพล
เฮ้ยละบ้านไผ่แม่กินเออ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 แถวนี้แหละ
บ้านไผ่เมืองพลนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างแม่
กินแล้วแม่ก็ว่ามันแซ่บแม่เลยถามเออเออแม่เลยถามว่า
รสชาติติดใจ เออ มีแฟรนไชส์บอ
จ้ะ
ทั้งที่มีแฟรนไชส์ไก่หมุนเยอะแยะนะแม่ทั้งอ่าหลาย ๆ เจ้าอ่ะหลาย
เออ
ๆ เจ้าคิดว่าหลาย ๆ เจ้าเราไม่เอ่ยเนาะแต่ทำไมถึงตัดสินใจเอาไก่หมุนละมุนลิ้นแม่
กินกินหลายละมุนแล้วมันไก่หมุนหลายอย่างแล้วแต่มันไม่เหมือนอย่างนี้เออ
เออ ไม่เหมือนอย่างนี้มันอร่อยมันละมุนสมชื่อเนาะรสชาติก็เป็นอะไรที่กลมกล่อมเนาะแม่เนาะแม่ก็มากินคือกันมันบ่จ้ะโอ้คนขายก็ชอบกินแล้วก็เลยคิดว่าเอามาขายน่าจะขายดีเนาะแม่เนาะ
เออ จ้ะ จ้าแม่ก็มากิน เอออืม
ก็ขายดี สมสมกับที่อยากขายเนาะแม่เนาะอ๋อก็ก็ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมานะคะ ที่ร้านลมโชยนะคะ เส้นเส้นไปทางไหนแม่ บอกเส้นนิดนึง
หนองบัวหนองบัวห้วยว่านนทอง
น้องบัวห้วยว่าโนนทองนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาเนาะโนนค้องบ่แม่
นนทองจ้ะ จ้ะนนทอง
อืม
ออกจากทาง
ออกจาก
หนองบัวมาประมาณเก้าสิบเก้าสิบไม่ถึงกิโลเก้าสิบเมตร
หนองบัว เก้าถึงเก้าถึงสิบโล โอ้ยไม่ถึง
โอ้เก้าเก้าร้อยเก้าร้อยเออ
เก้าร้อยเมตรโอ้ ประมาณเก้าร้อยเมตรนะคะก็ถ้าผ่านมาใช่ปากทางใหญ่
อ่ะ ก็ถึงออกจากปากทางใหญ่ ทางใหญ่ หนองบัวเนี่ย
เส้นหนองบัวเนาะก็จะเห็นร้านลมโชยก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านขายมีส้มตำด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็มีไก่หมุนละมุนลิ้นของเราเนาะ
อืม อ่า
ก็ย่างน่ากินอยากให้อ่าน้องให้ให้ถ่ายนิดนึงเนาะโอ้โหการย่างย่างแบบน่ากินมากนะคะ
จ้า อืม ส้มตำก็อร่อยเพราะฉะนั้นอ่ะอืม
ส้มตำก็อร่อยนะคะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนแม่ดอกไม้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณแม่ดอกไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ